ต่อตัวเดียวได้ไหมนะครับ ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่า มันเป็น 2 วงจรนะครับ 2 ฟังก์ชัน ไฟต่ำ สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อหลอดไฟ 3 ขา 3 ขั้ว หรือมีสายไฟออกมาให้ต่อ 3 เส้นแบบนี้นะครับ 1 หลอดจะมี 2 ฟังก์ชันนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสีขาว ไฟสีเหลือง หรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็นไฟธรรมดาสลับกับไฟฉุกเฉิน ไฟรถพยาบาลก็ได้นะครับ แล้วแต่ฟังก์ชันหลอด แต่มีขามีสายมาให้ต่อ 3 เส้น 3 ขาแบบนี้นะครับ ต่อยังไงนะครับ ต่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ สตาร์ทรถปึ้งนะครับ ขับรถไปนะครับ ตอนมืดแล้วอยากเปิดไฟนะครับ ไฟเรามี 2 ฟังก์ชันนะครับ สวิตช์2 step นะครับ on step ที่ 1 ครับ ปึ๊บ ไฟสีเหลือง on step ที่ 2 ครับ ปึ๊บ ไฟสีขาวนะครับ ดับรถนะครับ ปึ๊บ ไฟต้องดับนะครับ คนมากดสวิตช์เล่น นะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ ไฟจะติดจนกว่าเราจะ on สวิตช์กุญแจและสตาร์ทรถนะครับปึ๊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 บประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการต่อกัน ผมต่อตามวงจรนี้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ถ้าจะต่อหลอด 1 หลอดนะครับ ก็ตามนี้เลยขา com ขา low ขา high ผมเขียนไว้ให้แล้ว เราก็ไปดูที่หลอดนะครับ อันไหน com อันไหน low อันไหน high ต่อให้ถูกนะครับ ส่วนรถยนต์นะครับ มีหลอด 2 ดวงซ้ายขวานะครับ หลอดขั้ว H4 นะครับ ฝั่งซ้ายขา com ข้างบนไฟต่ำ ฝั่งขวาไฟสูงก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนต่อ 2 หลอดเราก็เอา 1 ต่อ 1 2 ต่อ 2 3 ต่อ 3 ส่วนวงจรเหมือนเดิมนะครับอ่ะใครจะต่อตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อพร้อมๆกันนะครับ ไล่จาก แบตเตอรี่นะครับ แหล่งจ่ายบวกนะครับ วิ่งเข้าที่ฟิวส์นะครับ บวกแบตเตอรี่ มาเข้าฟิวส์นะครับ ชึบ ค่อยๆไล่ไปทีละเส้นนะครับ จากฟิวส์มาสวิตช์กุญแจนะครับ จากฟิวส์ เข้าสวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจก็จะมีกี่สายก็แล้วแต่นะครับ ปึ๊บ ทีนี้เข้ามาถึง main หัวใจแล้วนะครับ เราต้องหาเส้นนี้ ของสวิตช์กุญแจเวลาเรา on ปึ๊บ ไฟ 12 โวลต์ต้องมา เวลา off ไฟ 12 โวลต์ต้องดับนะครับ อันนี้คือสายเส้นที่เราต้องการ on ปุ๊บ 12 โวลต์มานี่ off ปุ๊บ 12 โวลต์ดับ อันนี้ มาตรงนี้แล้วนะครับ เราได้สายจากหลังสวิตช์กุญแจแล้ว เอามาต่อที่ สวิตช์3ทางนะครับ ใครจะเรียก 2 ทางหรือ 3 ทางอันนี้แล้วแต่นะครับ มันจะมี สายอยู่ 3 เส้นนะครับ ที่สวิตช์ สั่งงานได้ 2 อัน 2 step นะครับ ขา com คือขา 3 นะครับ ผมเขียนมาแล้ว ขา com ต่อเข้าจาก สายสวิตช์กุญแจนะครับ ที่มีไฟ 12 โวลต์ ปึ๊บสวิตช์กุญแจนะครับมาเข้านี่ ปึ้งนะครับนี่นะสวิตช์กุญแจ จากสวิตช์กุญแจมาเข้าขาคอม ของสวิตช์สั่งงานนะครับปึ๊บทีนี้ เราก็ต้องมาดูนะครับว่ากดแป๊กแรกเนี่ยอันไหนไฟสูงแป๊ก2เนี่ยอันไหนไฟต่ำนะครับหรือจะเอาต่ำเอาสูงยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ ผมให้ ปึ๊บขึ้นมาข้างบนเป็นไฟสูงผม mark ไว้แล้วนะครับไฟสูง จากไฟสูงสวิตช์นะครับผมเข้าขา85รีเลย์ ไฟสูงสวิตช์นะครับวิ่งเข้า85ชึบ85ของรีเลย์ Bosch นะครับ85รีเลย์ Bosch คือ เส้นสีขาวนะครับ ปึ๊บ มานี่แล้ว จากนั้นนะครับ86ผมวิ่งลงกาว86เส้นสีเหลือง ลงกาวแบตเตอรี่หรือ กาวตัวถังนะครับ จากนั้นนะครับรีเลย์ Bosch เอาให้จบนะครับขา30ดูตรงนี้ปึ๊บ ต่อจากฟิวส์เส้นใหม่ที่ tap มาจากแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เพิ่มฟิวส์1เส้นนะครับ จากขั้วบวกแบตเตอรี่ใส่ฟิวส์เข้าไปอีก1เส้น ปึ๊บนะครับ ตัวนี้ ฟิวส์ตัวนี้จะจ่ายไฟเข้าที่ขา30ของรีเลย์ Bosch จากฟิวส์มาเข้าขา30ปึ๊บของรีเลย์ Bosch ตัวนี้ขา30สีดำ ถึงนี้แล้วนะครับ85 86เราจบแล้ว30จบแล้วเหลือ87 87ขาไหนก็ได้นะครับเพราะว่า87มันต่อถึงกันเนาะ87เราก็จะเหลือ แดงกับน้ำเงินเอาน้ำเงินก็ได้ น้ำเงินวิ่งไปไหนครับ87จะวิ่งเข้าไปที่ไฟสูงนะครับ ไฟสูงของเรา สมมติอันนี้รถยนต์นะไฟสูงอยู่ไหนครับ High เห็นป่ะ High อยู่ขวานะครับขวาเส้นสีน้ำเงิน จาก87ก็เข้า High คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ87รีเลย์ Bosch มาเข้า High ของหลอดไฟ ชั่วนะครับ จาก High วิ่งผ่านไส้หลอดเข้ามาขาคอม ขาคอม คือขาซ้าย ขาซ้ายสีดำจากนั้นวิ่งลงกาวตัวถังหรือกาวแบตเตอรี่นะครับ ก็วิ่งเข้าไปชึบ ปึ๊บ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 ลงกาว ผมยัดลงกาวแบตเตอรี่นะ โชะอันนี้จบแล้วนะครับสำหรับ ไฟสูง เดี๋ยวลอง on สวิตช์ดูเล่นๆไหม ปึ๊บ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  เดี๋ยวผมไล่วงจรให้ดูก่อนนะครับ เมื่อเรา on สวิตช์กุญแจ ปุ๊บ นะครับไฟบวกวิ่งผ่านฟิวส์มานี่แล้ว on สวิตช์กุญแจนะครับ มาที่สวิตช์ตัวนี้3ทางนะครับเมื่อเรา on ไปที่ไฟสูงนะครับไฟสูงผมอยู่ step บนนะ on ไปที่ไฟสูงปุ๊บไฟจะวิ่งไปขา85วิ่งมาทำให้รีเลย์ทำงานนะครับผ่านมาที่86ลงกาวปุ๊บพอ on ปุ๊บรีเลย์จะผลักไฟบวก จากขา30ฟืบวิ่งไปจ่ายให้87ไฟบวกมา87วิ่งไปที่ไฟสูงนะครับจากไฟสูงไฟติดวืบวิ่งมาครบวงจรที่กาวตัวถังหรือกาวแบตเตอรี่นะครับลองดูนะครับผมจะ on ขึ้นไป step 2นะครับไฟสูง ไฟสีขาวต้องติดนะครับ3 2 1ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดู step ไฟต่ำนะครับปุ๊บ off ก่อนนะครับ จบแล้วนะครับไฟสูงทีนี้มาผมจะ สลับมา step ไฟต่ำเพราะฉะนั้นแล้วเหลือขา จากสวิตช์ ไฟต่ำ สวิตช์ไฟต่ำไปไหนครับปึ๊บอ้อมมานี่เข้า85ของรีเลย์อีกตัวหนึ่งรีเลย์เป็น2ตัวนะครับรีเลย์สีน้ำเงินกับรีเลย์สีแดงนะอย่างละ5ขานะครับ85 86 87 87 30 5ขานะครับ85 86 87 87 30นี่คือรีเลย์ Bosch 5ขานะครับอ่ะเอาใหม่ ต่ำ วิ่งเข้า85ของรีเลย์อีกตัวหนึ่ง ต่ำ สวิตช์ไฟต่ำนะครับ วิ่งเข้าไปที่ ชึบ ไปไหนวะเนี่ยฟึบนี่85 85ของเราสีขาวรีเลย์คนละตัวแล้วนะครับ ปึ๊บ จากนั้น86สีเหลือง86ของเราสีเหลืองวิ่งไปลงกาว ตัวถังหรือ กราวแบตเตอรี่นะครับ นี่86มาลงกาวแบตเตอรี่ ปึ๊บจบ loop นี้ละทีนี้รีเลย์อีก2ขาขา30มาจากไหน จ้ำไฟบวกที่เดียวกัน กับรีเลย์ตัวเมื่อกี้ขา30ขาสีดำ เราจะเอา30กับ30จ้ำกันเลยก็ได้นะ30ของรีเลย์ตัวเมื่อกี้ มันวิ่งไปไหน นี่นะครับ30รีเลย์นะสีดำวิ่งมานี่ปึ๊บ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 นี่มันมาจ้ำไฟ ฟิวที่เราเพิ่มใหม่ใช่ไหม เราก็ขอจ้ำด้วยอีกเส้นหนึ่ง ชึบ นี่คือจุดนี้นะครับจุดจ้ำจุดนี้ ไฟที่มาจากฟิว นะครับไฟที่มาจากฟิวเข้า30ของตัวนี้ จากนั้น87นะครับเหลือ2ขาเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ต่อเส้นสีน้ำเงินใช่ไหมตัวแรกผมจะลองเส้นสีแดงให้ดู แดงก็ได้น้ำเงินก็ได้นะครับความหมายที่ผมจะต่อก็คือ มันวิ่งถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต่อขาไหนก็ได้แดงหรือน้ำเงินก็ได้นะครับไป87เส้นสีแดงนะครับเส้นไหนก็ได้วิ่งไปไหน มันจะวิ่งไปไฟต่ำนะครับไฟโลของเราอยู่อันไหน หลอดเมื่อกี้โลของเราอยู่ขั้วกลาง หันอย่างนี้ นะครับก็87 87สีแดงเห็นป่ะปึ๊บ วิ่งมาเข้า ขั้วกลางนะครับ เป็นไฟต่ำ แล้วมันก็วิ่งมาขาคอม เราต่อเข้าขั้วลบ ฟึบ อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจบแล้วนะครับ2วงจรนี้ เห็นมันยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงอย่างนี้นะครับออฟก่อน ปึ๊บนี่เวลาเราโผล่ไว้ใช้งานนะครับเราจะโผล่แค่นี้สายไฟเราจะไม่ยุ่งเลยเราจะมีแค่นี้นะครับ สวิตช์กุญแจเมื่อเรา on ปึ๊บนะครับ on step แรกครับ ไฟต่ำต้องติดนะครับสีเหลือง yellow ปึ้งนะ ต่อไป step 2นะครับไฟสูงสีขาวนี่นะครับต่ำ off ต่ำเหลืองสูงขาวนะครับหรือจะฟังก์ชันยังไงก็แล้วแต่ ทีนี้ เรา off กุญแจไฟต้องดับ นะครับคนมากดเล่น ไม่ติดนะครับทีนี้ถ้าเป็นรถยนต์ อันนี้สมมุติเป็นมอไซค์แล้วนะครับเราก็เนี่ยเทียบ3สายอย่างนี้เอานะครับ สีดำก็ เข้าขา common นะครับอันนี้ก็สูงต่ำก็สลับกันไปนะครับว่าอันไหนเป็นอันไหนนะ ผมก็จะอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บนี่ดูอย่างนี้นะครับอย่าไปดูขั้วนี้นะ ดูหันอย่างนี้นะครับกับตรงเนี้ย ฝั่งซ้ายคอมข้างบนต่ำฝั่งขวาไฟสูงนะครับเสียบแน่นๆนะนี่ผมเสียบเป็นตัวอย่าง ขาคอม นะครับคอม ต่ำ สูงพอรถยนต์มันจะมีสองฝั่งใช่ไหมเราก็ลากสายเลยนะครับ สีดำก็เอาจะเอา ลงโครงก็ได้นะครับแดงถึงแดง น้ำเงินถึงน้ำเงินเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ เนี่ย1เจอ1 2เจอ2 3เจอ3สำหรับรถยนต์นะครับ แดงมาเข้าแดง นะครับ น้ำเงินก็ไปต่อที่น้ำเงินนะครับโยงที่หน้ารถเลยนะครับสายโยงที่หน้ารถเลยปึ๊บ ดำเราก็เอาไปต่อเข้ากาวนะครับ หรือต่อลงโครงนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมอันนี้ปึ๊บ นะ ได้เห็นชัดๆนะครับ On switch นะครับ ปุ๊บสตาร์ทรถนะครับหลอดไฟ2ดวงต้องติดพร้อมกันนะครับ ปึ้งนะครับเห็นว่าเหลืองติดคู่นะครับ กดอีกทีนะครับขาวติดคู่ นะครับนี่คือ วิธีการต่อหลอดไฟนะครับ2 step สูงต่ำหรือไฟต่างสีหรือไฟต่างฟังก์ชันยังไงก็ตามแต่มีขา3ขามีสาย3สายนะครับประมาณนี้นะครับ ลองไปไล่วงจรดูอีกทีหนึ่ง ผมไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งไหมนะครับเคลียร์นะครับ คือสวิตช์กุญแจเนี่ยเราไม่ต้องต่อใหม่สมมติรถเดิมๆเราใช่ป่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ดึงไฟ12โวลต์ จากสวิตช์กุญแจมาเข้าที่ ขาคอมของสวิตช์ on off นะครับ เนี่ยสวิตช์ on off 2 step เราเนี่ยอย่าต่อมั่วนะครับต้องรู้นะว่าอันไหนขาคอมอันไหนสูงอันไหนต่ำนะครับถ้าต่อมั่วไม่ติดนะครับ พอเราเลือกไปไฟสูงปุ๊บ ไฟจากขั้วบวกวิ่งมา85ตัวแรกนะครับปุ๊บมาวิ่งผ่าน86นะครับรีเลย์ทำงานนะครับแม่เหล็กผลักไปนู่นปุ๊บ มันจะวิ่งครบวงจรมานี่ปุ๊บรีเลย์ทำงาน ไฟจากฟิวเส้นใหม่นะครับปุ๊บวิ่งเข้ามานี่แล้ว ไฟตัวเนี้ยเต็มๆเลยนะครับวิ่งผ่านขา30ไปเข้า87ไปเข้าที่โหลดไฟสูงนะครับวิ่งกลับมาครบวงจรนะครับ เพราะฉะนั้นขา30กับขา87เนี่ย สายไฟที่รีเลย์มันจะเส้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับดำแดงน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นตัวรับโหลดเต็มๆเลยเห็นไหม ฟืบดึงกระแสผ่านมานี่มานี่มานี่มาเข้าหลอดเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ลงกาวอ่ะพอเราสับมาต่ำปุ๊บ มันก็จะวิ่งบวกมานี่แทนละปุ๊บมาเข้า85ของรีเลย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ปุ๊บ ผ่านคอยขดลวดนะครับ ผลัก สวิตช์ไปทางโน้นวิ่งกลับมาครบวงจรนะครับดังแกลบ มันก็จะ ดึงไฟจากฟิวที่เราแท็กใหม่ มาให้87ชุดนี้ แต่เราไปต่อที่ไฟต่ำนะครับไฟต่ำก็จะติดแล้วก็ครบวงจรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อตัวเดียวได้ไหมนะครับ ตอบเลยว่าไม่ได้เพราะว่า มันเป็น2วงจรนะครับ2ฟังก์ชัน ไฟต่ำไฟสูงนะครับใช้ตัวเดียวไม่ได้นะครับ